สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่พร พังนวลจันทร์นะคะ วันนี้จะเป็นงานแห่กลองเพลนะคะ ของบัวบานนะคะ ครูเสือครูสิงห์นะคะ นี่นะคะ เก็บนะคะ เก็บฐานนะคะ เก็บโปรยนะคะ ช่องแม่พร พังนวลจันทร์นะคะ แม่ควาญเก็บโปรยนะคะ ก็โปรยนะคะ เมื่อกี้นี้นะคะ นี่นะคะ ช่องแม่พร พังนวลจันทร์นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ นี่นะคะ เป็นงานของบัวบาน น้องบัวบาน ครูเสือ ครูสิงห์นะคะ ช่องแม่พร พังนวลจันทร์นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ เป็นการรำนะคะ ของพี่น้องชาวกวยชาวส่วยของเรานะคะ กะยิ่งจำทายกูไปแน่เฮ้ย โอ้ ดีหน่อยนะ บล็อกกันเนาะ มัวแต่ทายเอประจันดีหน่อย บล็อกละ ช่องแม่พร พังนวลจันทร์นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ ขบวนช้างมากมายนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ขบวนช้างมากมายเลยนะคะ นี่นะคะ คุณยายก็มากับเขาด้วยนะคะ ช่องแม่พร พังนวลจันทร์นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ บัวบานนะคะ นี่นะคะ บัวบานนะคะ ช่องแม่พร พังนวลจันทร์ค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้คุณยายก็มาเหมือนกันนะคะ อยู่ตรงไหนเนาะคุณยาย
คุณยายเดินอยู่นู่นนะ หน้าขบวน
นี่นะคะ ช่องแม่พร พังนวลจันทร์นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เป็นงานนะคะ เขาเรียกว่างานแห่กลองเพลนะคะ ของน้องบัวบาน ครูเสือ ครูสิงห์นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ไหนเนาะคุณยายนะคะ คุณยายอยู่ทางไหนเนาะ นี่นะคะ คุณยายของเราก็จะอยู่ข้างหลังนะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ คุณยายจะอยู่ข้างหลังเขานะคะ 25
25 สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า คุณยายอยู่ไหนเนาะ คุณยายต้องอยู่ข้างหลังแน่นอนนะคะ นี่นะคะ โอ้โห หลายช่องหลายเชือกนะคะ พ่อคุณแม่จ๋า ขบวนช้างเยอะแยะมากเลยนะคะ คุณยายอยู่ไหนเนาะ คุณยายของเราอยู่ข้างหลังนะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวรอดูคุณยายก่อนนะคะ จะอยู่หลัง สงสัยจะอยู่หลังสุดเขาเลยนะคะ แม่เที่ยงยังจูแล้วบ่ยายนวล โอ้ นี่มาแล้วนะคะ คุณยายของเรากับหลานพร้อมทรัพย์นะคะ มาแล้ว มาแล้ว นี่นะคะ นี่คุณยายนะคะ ยายของเรามาแล้วนะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ นี่นะคะ ฮะ เต่าห้ามองไปแอบหมวกดี เออ นี่นะคะ เตาะ เตาะ อันไหนเรื่องงา เตาะทูลาปะเจ๊ เย้ เมื่อยบ่ลอ ลาบหมึกแล้ว ลาบมาบดแน่ไอ้กระบืนนี่ <laughs> นี่นะคะ คุณยายนะคะ กับหลานพร้อมทรัพย์เดินไปแล้ว หลายช่องนะคะ หลายช่องหลายเชือกนะคะ มาร่วมงานนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวแม่ควานขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องแม่พรพังนวลจันทร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ